ว่าสิถาม FC อยู่น่ะ
โดย
จักเป็นได้ได
จักพักหยัง
ยัง
เป็นหัวชื่อได้
ประกาศ
บ่
นี่เป็นหัวคือแครอทนี่ได้แต่มันบ่ยาวน่ะบ่
บ่ได้เป็นคือคิดปุ่มได้บ่เตอะ
เนี่ยจังหวะน่ะ
คืออันว่าเผื่อเฮากินว่านนี่ได้
นี่ค่ะ
จักพักหยังพี่น้องเอ้ย
โอ้ยอันนั้นไปจักอันหัวอันเพิ่นกินกับส้มตำหั่นนะ
หัวหยัง
มันเป็นหัวนะ
หัวอันสีม่วงหั่นนะสี
สีม่วง
สีม่วงอันนี้หากบ่มันเป็นบ่
เออ
บ่
คือแครอท
ถอนขึ้นมา
จักกกแต่ปลูกมาชื่อพี่น้องเอ้ยป้าปลูกไว้บ่จักแนวกินน่ะนะจะสิกินแบบใด
<laughs> ถอนขึ้นมาเบิ่งนะหากกหนึ่ง
ไป ตอนขึ้นมากับบ่จักกินเนาะถ้าพี่น้องเพิ่นแนะนำมาก่อนว่า
<laughs> พิสูจน์วะ จะเอามาได้ใช้สะ
ปะ
กินแนวใด
เอาช่องมาแต่ บ้านอื่นพูดแล้วก็เห็นไปบ้านมาแล้วก็เป็นแบบ
แล้วก็ยังบ่ได้เคยกินบ่
ยัง
อ๋อตัวนี้หัวใหญ่กับเงาใหญ่แล้วปะ
ลงมาเฮือนป้ากะแปลกหูแปลกตาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ข่อยก็ยังบ่ได้ย่างลงมา
ใครนะเบิ่งดู
ย่างลงมาอยู่แต่ละเทื่อก็บ่ได้เข้าย่างเข้ามาพี่นะ
เอาไปเอาโอไป
ย่างเข้ามาในทางเฮือนครัวเพิ่นพี่น้องเอ้ยในเฮือนครัวใหม่แล้วบัดนี้ตายเนาะลงมา
แม่นเอาจองไว้ ไม่แล้วหาแม่ว่าไม่แล้วบ่
<laughs> ลงมาหลายเทื่อแล้วก็ยังบ่ได้มาส่องได้อันนี้
ไม่ก็ไม่บ่แล้วนะ
เอ้าฉันน่ะว่าใหม่เนาะ เฮ็ดไปเรื่อยแล้วมันยังใหม่อยู่
ไม่บ่แล้ว
ถ้ามันแล้วแล้วมันก็เก่าแล้วอะ <laughs> เพิ่น
ไม่ก็ไม่ซื่อๆ
สิเฮ็ดเฮือนครัวใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่ายังบ่ได้นี่เนาะปะยังบ่ได้ปูเนาะยังบ่ได้สะปูพื้น
ยังบ่ได้เฮ็ดหยังเลย
โอ้ ต้มหยังเด้บัดนี้พี่น้องเอ้ย ลุกวุ่นวุ่นอยู่ทางเฮือนป้างามเฮาตอนแลงๆพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอ้าเหมือนตามาใส่พอดีเลย
เอ๊ะ บ่นอนบ่นะบ่ได้หลับบ่ได้นอนอันนี้เอ้
สบายดีป้าดูบ่กินนี่น่ะนอนได้นี่
ย เออ
บัดนี้มาบัดนี้ว่า
เห็นแม่ได้ยินเสียงแม่แล้วนี่เนาะ
บ่ เอาไว้ค่ะอ้าไว้ค่ะต้องบ่อยากหลับอยากนอนได้
<laughs> แม่อาบน้ำพี่น้องเอ้ยเนาะป้าเตอร์เพิ่นลงมาหดผักแล้วอุ้มลงมาเลย
อุ้มมาเลย
หันสิเชื่ออยู่หั่นน่ะ
สบายดีป้าดุงเด้อเอา
สิเชื่ออยู่สิรับหรือว่าลูก
ไหนบ่นอนบ่ล่ะ ป้าต้มไข่ว่าอยากจะอันบอกแม่เพิ่นว่าคันอยากก็หากินว่ะคันไม่ชุกว่ะ
ต้มไข่บ่ ผู้พี่น้องเอ้ย ป้าเพิ่นต้มไข่กินกับข้าวโอ้ยยังกินเนาะ <laughs> โอ้ยยังกินพี่น้องเอ้ย
ต้มไข่กิน ต้มไข่กินข้าวขาแล้ว
เด้อสบายด
ใครจะขากระทะ
ี
แล้ว
มาอยากนอนนี่ปะ
ป้าต้มไข่อยู่
<laughs>
อ่ะสิช่วยแม่บ่ได้จะบอกแม่เพิ่นว่ากินตื่น
ได้ยินเสียงแม่แล้วตื่นนะบะจืออะ
เราให้
มันยังอะ
จีแล้วนะพอมีไพ่นี่นะข่อยก็จีเลย
มีอยู่ในเพื่อนกะ
มันยังห่อส้มยังอะนะ
จีกันเบิดอ่ะไม่จีเพื่อนไปแล้ว
บดก็บดแล้วเนาะ
สั่นเนาะ
ยังห่วงอยู่
เอาไปกินกันต่อเนาะ
เอ้าก็มากินกับข้าวติจีแล้วก็มากินกับข้าว
<laughs>
นั่นล่ะ
โดยพี่น้องเลยเนาะทักทายสบายดีเด้อสบายดีตอนแรงๆพี่น้องเลยค่อยค่ำ
กินต้มไข่แล้ว
แน่คำเลยนี่
ลงแรงแล้วน่ะ
แน่ดอกม่วง
ตะเวนตกดินเลย
ดอกม่วงป้าละงามให้ใจ
กกม่วงนี่ น้อยๆก็เป็นดอกเนาะ
ซื้อมาปลูกหน่อย
ว้าวว้าว
เบิ่งเบิ่งเอาเบิ่งใกล้ๆกันพี่น้องเลย
ซื้อมา 200,000บ่ได้หันได้
ต้นมะม่วงอย่างเด้นี่ ซื้อ 200,000ผู้
ม่วงสามฤดู
300ผู้ได้นี่เนาะ
สามฤดูเลย
300บ่200,000ฮอดบ่ เนาะประมาณนั้นแหละ300 บาทพี่น้องไอ้ต้นนี่
ซื้อมา 300บ่ได้ 200,000
โอ้ เป็นดอกแล้วจังไหนก็ได้กินหมากแล้วนี่เนาะ
เอาเคยว่าอยู่กับลุงเมื่อกี้นี่บอกว่า
ต้นน้อยๆก็เป็นดอก
หาซื้อต้นม่วงมาอีกว่าโดดว่า
เออ
อันสิปลูกบอนได้เพิ่นว่าเอ้าปลูกบอนได้ก็อย่าบอกว่าสิไปซื้อก่อนคือไปซื้อมาได้แต่ว่าไปเว้นนี่แต่ว่าซื้อมาแล้วมันสิคิดออกว่านั่นว่ะ
<laughs>
ว่าสาราซื้อดอกบ่มีวงปลูกปลูกเหือแต่หกยัง
สั่นเนาะ มีห ลังบ้านทางเฮือนป้าใหญ่พี่น้องเลยเนาะโอ้ยมีแต่ผักแต่หญ้า
หกอยู่หกสมปีหก มีแต่กกกล้วยกกอ่อนจ้ะ
ก็กล้วยก็ม่วง
ต้นม่วงก็ปลูกหลายต้นอยู่
มะข่าตะไคร้นี่นะ ทำได้สิกิน
หลายต้นอยู่
ต้มไก่เด้เนาะนะต้มไก่เด้
เอ้ย
อันหัวจังไข่
บ่มีไก่
<laughs> ต้มไก่แม่ตอนแดงๆนี่เนาะนาง
บ่มีไก่
เออสิกินไข่เด้น่ะไก่ต้มนี่แหละโอ้มีไก่ต้มกะ
กินไข่นี่แหละถ้ากินไข่มันนี่
รับแล้วบ่อันน่ะ
นอนแล้ว
ไข่มันก็พอละ รับแล้วพุ่น
นอนอีกแล้วใบขาวน้อยนี่
สาวมืดค่อย
อู้หน่อไม้งามแท้ป่านี่
สาวใบข้าว
งามแล้วนะ
ยัง
หน่อไม้เรางามแท้
ไม้นั่นแหละ
เออ
นี่จะหลอกอันนี้
ก็หมอมใหญ่นั่นก็ซื้อได้ปะเตอเอ้ย
บ่ได้นั่นบ่
บ่แม่นปลูกแล้ว
ไว้ปะให้มันห่าวเนาะไว้เอาอันมาวานน่ะนะเอาเบี้ยมันมาวาน
เอาไผ่ปะเตอถุงยางหูนึงพุ่นเนาะ
มันอ่อนได้นะ
อ่อนบ่เอาก็เอานั่นน่ะ
อ่อนได้มันดู บ้านไปอยู่
งามอยู่ได้ดอกสีนี่งาม
<laughs>
หอมเด้แต่ชั่วฉันน้องงัวได้น่ะงัวก็บ่ได้ใช่
แซ่นเนาะ <laughs> ยังบ่ได้อยู่บ่
ยัง
เกี้ยผูกไว้แล้วบ่
ไล่จับเอาอยู่มันไล่บ่ได้
ผูกเลย ยังบ่ได้ผูกอยู่
ยังบ่เฮิงดอกประมาณนั่นแหละ
โอ้ยบ่เหิงแล้วจังหน่อยก็บ่ได้กินดอก
พี่น้องเอ้ยใกล้สิได้กินน้องงัวไอเตอร์แล้วบัดนี้
บ่ได้กินดอก
จักสิได้กินบ่ได้กินติอันงัวก็
ช่วยจะน้องแก้ว
จับผูกก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยใกล้ก็บ่ได้
มันจับมันบ่ให้จับเด้
เอ
บางแน่บางแน่พักอันนี้ก็เด้อเจ้าพักยังอัน
ย่านเพิ่นไปได้อยู่บ่อนอื่นอยู่เนาะ
อ้ายน่ะน่ะข่อยว่าสิถาม FC อยู่น่ะ
โดย
จักเป็นได้ได
จักพักหยัง
ยัง
เป็นหัวชื่อเด้
น่ะ
ประกาศ
นี่เป็นหัวคือแครอทนี่ได้แต่มันบ่ยาวน่ะบ่
บ่ บ่ได้เป็นคือขี้รอดปุ่มได้ปะเตอ
แน่จังว่าน่ะ
คืออันว่าเผื่อเฮากินว่านนี่ได้
นี่ค่ะ
จักพักหยังพี่น้องเอ้ย
โอ้ยอันนั้นไปจักอันหัวอันเพิ่นกินกับส้มตำหั่นนะ
หัวหยัง
มันเป็นหัวนะ
หัวอันสีม่วงหั่นนะสี
สีม่วง
สีม่วงอันนี้หากบ่มันเป็นบ่
เออ
บ่
คือแครอท
ถอนขึ้นมา
จักกกแต่ปลูกบ่ชื่อพี่น้องเอ้ยป้าปลูกไว้บ่จักแนวกินหั้นนะจะสิกินแบบใด
<laughs> ถอนขึ้นมาเบิ่งนะหากกหนึ่ง
ตอนขึ้นมาก็บ่จักความกินเนาะถ้าพี่น้องเพิ่นแนะนำมาก่อนว่า
<laughs> พิสูจน์วะ จะเอามาแต่ไสซะ
ปะ
กินแนวใด
เอาช่องมาแต่ บ้านอื่นพู้นแล้วก็เห็นไปบ้านมาแล้วก็เป็นแบบ
แล้วก็ยังบ่ได้เคยกินบ่
หยัง
อ๋อตัวนี้หัวใหญ่กับเงาใหญ่แล้วปะเงาใหญ่กับหัวใหญ่ว่าพิษเลย มาเบิ่งดู
ต้นหยังเด้เนาะเบิ่งค่ะพี่น้องเอ้ย
นี่นะจักต้นหยังพี่น้องเอ้ย
แนะนำเพิ่นมาแน่
ไผจักก็บอกแน่จักกินนี่ใด
เพิ่นก็
จะ
เราบ่จักความกิน
บ่เคยกินบ่เคยนั่นก็เอามาปลูกเนาะ
กินได้ไดบ่เคยกิน เป็นหัวมันเป็นหัวชื่อเด้
น่ะคือแครอทนี่
เบิ่งค่ะเบิ่งใกล้ๆค่ะ
เบิ่งก้นให้เบิ่งก่อน <laughs> นี่นะ
ถ้าคนท่านได้กินเนาะ
หัวใหญ่ครับ
น่ะ
ท่านได้จักกินบ่
เบิ่งค่ะ นี่เด้
อยากคือหัวไชเท้านี่จักเนาะ
แม่น
แม่น
มึงหาบ่จักความกินหั่นนะ
จักต้นหยังพี่น้องเอ้ย
ลุงเพิ่นว่ากินแบบแกงจืดแกงหยังอีได้เพิ่น
ย่าน
จัก
แม่นบ่
แม่นแบบซั่นแล้ว
ต้นหยังเอาถามเบิ่งดูค่ะถาม FC เบิ่ง ถ้าเพิ่นจักก็แนะนำมาแหน่บ่จักซื้อมันแต่ปลูกไว้ซื้อ
ผู้ใดฮู้ผู้ใดจักก็แนะนำมาเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
กินแบบใดที่บ่เคยจักบ่เคยกิน
ป้าใหญ่ได้ แนวมาแต่ไสซะปะ
แล้วไล่ช่องมาแต่บ้านอื่น
เอามาเอากุกเอาในมันมาแต่บ้านอื่น
เอามาแต่บ้านอื่น คือบ่ถามนะใช่ซะว่าเป็นต้นหยังต้นหยัง
บ่ได้ถามนี่เด้ คิดว่ามันสิเป็นคืออันว่า
เพิ่นเอาให้เดี๋ยวมาปลูกแล้วนะ
หัวนั่นนะ
บัดใบมันน่ะคล้ายๆผักอันกาดเนาะ
คือประกาศนี่เนาะน่ะ
แต่กี้ว่าประกาศจะว่าประกาศบ่จะว่าจีนะ
แต่ว่ามันเป็นหัวเนาะเป็นหัว
ประกาศหัวว่าเนาะ
ຄືຢາກຄ້າຍໆຫົວໄຊເທົ້າຫົວຫຍັງນີ້ແຫຼະ ເປັນສີມ່ວງພີ່ນ້ອງເອີຍນະ.
ແລ້ວໄດ້ມືບາດບໍ່ໄດ້ ເລືອດຍ່ອຍ.
ຖົມໄວ້ກ່ອນ ຖົມໄວ້ຄືເກົ່າ.
มันนำลาวเฮ็ดอันนั้นนี่ เฮ็ดกระปาดกินนะ
ຫຍັງ?
ນີ້ ເຮົາເກັບມັນສຳປະຫຼັງ ບອກປະເຕີຂໍມານຳລາວເຮັດວ່າ
ແຕ່ຂໍໄດ້ຂໍເອົາແທ້.
ອ້າວ ບໍ່ຂໍກັນເປັນເງິນເປັນຄຳ.
ເອີ ເປັນເງິນເປັນຄຳເນາະ ລາວກໍໄດ້.
ເຮົາຢາກເຮັດກະປາດຊິແລ້ວ.
ເອີຍ.
ເອີ ເນາະ ຂະໜາດນີ້ເດ້.
ຫຼັງຈາກລົງມາແຕ່ເຮືອນແມ່ນ້ອງເຊີເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ລົງມາຕາມນ້ອງອິນເຕີ ປ້າເພິ່ນອຸ້ມລົງມາຫົດຜັກໃຫ້ເຮືອນລຸ່ມ.
ໄອ້ທີ່ມາເປັນຫຍັງຕາແລ້ວນີ້ ໂອ້ຍ
ຍຸງຄົບເດ້ ຍຸງຄົບຕາເພິ່ນ ຍຸງຫຼາຍແຊບຢູ່ເຮືອນກໍໄດ້.
ນອນແລ້ວນີ້
ຖິ້ມນອນໄວ້ອູ່ໂລດ ຢ້ານຍຸງຄົບເພິ່ນວ່ານີ້ ຂ້ອຍຊັກຜ້າເດ້.
ຍຸງຄົບ ຄົບ ຄົບປະໂຕຕາຂ້າງແນ່ເນາະ.
ສອງຕຸ່ມພຸ້ນ.
ສຸກແລ້ວ
ລົງມາເຮືອນປ້າກະແປກຫູແປກຕາພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ນີ້ຂ້ອຍກໍຍັງບໍ່ໄດ້ຍ່າງລົງມາ ຍ່າງລົງມາຢູ່ແຕ່ລະເທື່ອກໍບໍ່ໄດ້ເຂົ້າ ຍ່າງເຂົ້າມາພີ້ນະ.
ເອົາໂອໄປ
ຍ່າງເຂົ້າມາໃນທາງເຮືອນຄົວເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄດ້ເຮືອນຄົວໃໝ່ແລ້ວບັດນີ້ຕາຍເນາະ ລົງມາ <laughs> ລົງມາຫຼາຍເທື່ອແລ້ວກໍຍັງບໍ່ໄດ້ມາສ່ອງໄດ໋ອັນນີ້.
ໃໝ່ກໍໃໝ່ບໍ່ແລ້ວນະ.
ເອົ້າ ຊັ້ນນະວ່າໃໝ່ເນາະ ເຮັດໄປເລື້ອຍແລ້ວມັນຍັງໃໝ່ຢູ່.
ໃໝ່ ໃໝ່ບໍ່ແລ້ວ.
ຄັນມັນແລ້ວແລ້ວມັນກໍເກົ່າແລ້ວອະ. <laughs> ເພິ່ນ
ໃໝ່ກໍໃໝ່ຊື່ໆ
ຊິເຮັດເຮືອນຄົວໃໝ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ແຕ່ວ່າຍັງບໍ່ໄດ້ນີ້ເນາະ ປະ ຍັງບໍ່ໄດ້ປູເນາະ ຍັງບໍ່ໄດ້ສະປູພື້ນ.
ຍັງບໍ່ໄດ້ເຮັດຫຍັງເລີຍ ຍັງບໍ່ໄດ້ຮອດອັນ
ເພິ່ນກໍຍ້າຍຄົວຍ້າຍຫຍັງມາພີ້ໄດ້ເພິ່ນກະ
ຕະກີ້ຢູ່ພຸ້ນຕິ.
ເອີ ຕະກີ້ຢູ່ທາງພີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໃກ້ທາງທາງພຸ້ນເດ້ ຢ້ານອາຍຄົນ ຄົນດຽວມາໄດ້ວະ.
ອາຍຊັ້ນເນາະ.
ບັງໄວ້ກ່ອນ <laughs> ບັງເຮືອນໄວ້ກ່ອນ.
ອັນນີ້ເຈົ້າກໍຊິໄດ້ໂຄ້ງຊີ້ນະ ໂຄ້ງມາທາງພີ້ ໂຄ້ງເຂົ້າປະຕູນີ້ ອອກປະຕູນີ້ ໃຊ່ກໍເຮັດປະຕູອີກປະຕູໜຶ່ງຢູ່ນີ້ເນາະ.
ມັນຍັງບໍ່ມີຄວາມຄິດຄວາມອ່ານນີ້ແຫຼະເນາະ ເພື່ອຊິໄປໄດ້ວະ.
ທຸບອີກແລ້ວອະ.
ອີກຢູ່ ຄັນທຸບມັນກໍຕ້ອງໃຊ້ອີຫຍັງມັນວະ ມັນກໍຍັງນີ້ແຫຼະ.
ໄປ ຄ່ອຍເປັນຄ່ອຍໄປ.
ວົງເກາະວົງກົບໃສ່ ປະຕູໄປຫຍັງໃສ່.
ອັບບັງເລີຍ ບໍ່ຕ້ອງໃສ່ບົງກົບ
<laughs>
ປິດຕາຍເລີຍເນາະ ດິນເນາະນາງເນາະ.
ຈ້ະເນາະ ໃຫ້ມື້ນີ້ເພິ່ນມາຫຍັງ?
ທາງພີ້ກໍດີຄືກັນເນາະ ກວ້າງ ກວ້າງຫູກວ້າງຕາພຸ້ນ ອັນເຮັດກິນນຳກໍແນມໄປທາງໄຮ່ນານຳພຸ້ນ ເຫັນວິວງາມ
ໆ. ເດ້ ປະຕູກໍຊື້ໂຕະມາໃຫ້ໄດ້ ຊ້ຳຊິນັ່ງຊົມວິວ
ນັ່ງ <laughs> ກິນເຂົ້າໄດ້ນີ້ ໂຕະນີ້ນະ.
ຊົມວິວເຊີຍ.
ໂຕະບໍ່ມີຕັ້ງນະ.
ຕັ້ງໂຕະຈີນນັ້ນແຫຼະ.
ຕັ້ງຂອງເອື້ອຍຄຣີມແລ້ວ.
ເອີ ຕັ້ງອັນເສີມສວຍເອື້ອຍຄຣີມຫັ້ນຕິ.
ເວລາລູກຄ້າລາວບໍ່ມີກໍໄປໄດ້ແຫຼະ.
ທາງເຕັນພໍ່ຕູ້ເພິ່ນຊື້ໄວ້ມື້ນັ້ນບໍ່?
ແມ່ນ ເພິ່ນມາໄວ້ນີ້.
ເພິ່ນຊື້ເຕັນໄວ້ ເທື່ອໃຜຢາກ
ມາຈຸພື້ນມັນ
ມີງານມີຫຍັງກໍມາເຊົ່າມາຫຍັງໄດ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ ທາງພໍ່ຕູ້ເພິ່ນຊື້ໄວ້.
ອຸດໜູນທາງປະຕູເຮົາແດ່ຕິ.
ໂດຍ ອຸດໜູນທາງປະຕູວອນເຮົາແດ່.
เฮ้ยไปเตอร์ไปเอานั่นนะ
เอายัง
เอาจองมาตักไข่สุกแล้วบัดแต่หึงเลย
เออ สุกแล้วแต่เหิงน่ะถ่าได้อยู่ถ่ากินไข่ต้มล่าซื่ออยู่พี่น้องเอ้ย
ถ่าได้ได้นี่ติ ถ่าแต่หึงได้ได้นี่วะ
ถ้าอยากไข่ต้มได้คือกัน
เออ เชิญแต่ว่าอันโตมันติ แต่ว่าต้มไก่อันนี้ไข่ก็ยังถ่ากินน้ำได้อยู่นะค่ำมืดก็ยังบ่ขึ้นเมือเฮือน
เนาะอยากเนาะ บ่ นั่นมาแซ่เลย
ปรุงบ่นี่
มันชุกแล้วบ่
จะด่วนลามแล้วหลายติ
เออคือยังไงเฮ้ย
ลบ
ไปสู
สอง
ยังคือไห้เดียวแม่นไอเตอร์โว้ย
ไปให้ <laughs> ทางไอเตอร์ไอต้าดิ่นอยู่วัดผู้
สัตว์ ไอเตอร์เฮ็ด
ให้ให้หยัง
ให้ไอต้านี่ให้
โอ้ยสัตว์เนาะ ตื่นเด้ตะกี้เพิ่นล่มเพิ่นหยังพี่น้องเอ้ย
เนาะสัตว์
เฮ็ดดินเฮ็ดหัวกัน
ตกใจเบิดไอเตอร์
เล่นกันแซวๆอยู่วัดผู้
นะเอาน้ำมาเลยลูกตั้งน้ำใส่โอมาในมานี่นี่มากินไข่นะเอ้ยนางถ่ายกินไข่อยู่
แม่มาเสือไข่น่ะ ถ้ากินอยู่ไข่ซื้อกะทิ
ไข่ซื้อสัตว์อยากโอ้ยเอ้ยนางนี่เนาะ
<laughs> ต้มไข่กับพี่น้องเอ้ย เออ
สุกหรือบ่
ชุกก็แล้วแต่เหิงแต่ข่อยลงมาผู้ไผลุกบะบะผู้ ลงมาก็ตื่นหูตื่นตา <laughs> ชุกแหละ
บอกว่าบ่ชุกก็บ่ชุก ยังชุกอยู่
ชุกนั่นแหละ
ใช่ไหมเนาะ
ชุกแต่เหิงแล้ว
ว่าบ่ชุกบ่ชุกก็ยังมา
ลงมาก็ตื่นหูตื่นตาพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ โอ้ คือสิแพงเติบแล้วเนาะป้าเนาะหลังคานี่
มา 20,000
โอ้
ถ้าเป็นเงินกีบก็ตกอยู่11 ล้าน
ปาดพี่น้องเอ้ย11 12 ล้าน
11 ล้าน
แพงเติบได้นี่เนาะ
ประมาณ
มันใหม่มัน
นี่เอายัง
20,000
ของเพิ่นเบิดเด้
เออ
ของเพิ่นเบิดเลย หากเฮ็ดแล้ว มื้อสองมื้อนี่แหละ
จะเป็นอย่างเจ็บแอว
หากะมุงแล้วติ
เอาแม่นะแม่
เป็นหยังสิขึ้นเมื่อแล้วบ่
ให้ยายตาน่ะ
ขาดเนาะ หยอกกันแซวๆอยู่วัดพุ่น
มันสุกแล้วบ่
<laughs> ถ้ากินอยู่พุทธากะติ สบายดีเด้อเนาะ มากิน ข้าวอยู่เฮือนป้าเลยมื้อนี้ ข้าวแลงอยู่เฮือนป้าเลย บ่ข่อยโห้ยเกลือ หลังวัดชมวิวงามๆลูกเอ้ยว่าบ่หุ่งเขาปิดมาว่านนี่
เห็นว่า
ปิดมาให้มันเหี่ยวซื่อพี่น้องเอ้ย
มันหุ่งนะ เห็นว่ามันแข็งพอดีกินเลยนะคันอ่อน คันอ่อนเย็นว่ามันเละ
เพิ่มแล้วบ่
มันเพิ่มเลย
จักหน่อยก่อน ว่าอยู่มันอยู่กินอยู่นอนน้ำเลย
กินได้
มากินอยู่นอนน้ำน้ำป้าเลยพี่น้อง
ไม่กินก็กินเด้อเนาะ
ลงมาตามลูกก็มากินข้าวอยู่เฮือนเราเลย
ทำไมไม่ได้มาตามลูกหรอกติ
มาตามลูกนะ อันจุดประสงค์หลักอันคือตัวนี้
น้ำช็อตก็เบิดแล้ว ใช้ไอ้ตานะ
โอ้ยเกลือก็แซ่บแล้ว ລັກໄຫ້ໄປຊ່າງ
ອ້າວ ອ້າຍຕີດັງ
ສັ່ນເນາະ <laughs> ຕີກັນ ອ້າຍກັບນ້ອງກໍໄດ້
ເອົາ
ເອີ ຢູ່ໃນຂ່າວໄຂ່ນີ້
ເອົາບໍ່ໄຂ່ນີ້ ເອົາບໍ່ໄຂ່ນີ້
ເອົາລະ ຫາກອາບນ້ຳແລ້ວພີ່ນ້ອງ ລົງມາຕາມນ້ອງອິນເຕີ ຫຼັບແລ້ວປ້າອຸ້ມຢູ່ ລົງມາກະເຮືອນປ້າແປກຫູແປກຕາເລີຍບັດນີ້ ເພິ່ນເຮັດຫຼັງຄາໃໝ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ເຮັດເຮືອນຄົວ ໃສ່ຫຼັງຄາ ແຕ່ວ່າຍັງບໍ່ແລ້ວ ອີກຈັກໜ້ອຍກໍຄືຊິເຮັດຊິດ ແພງເຕີບພີ່ນ້ອງເນາະ ເປັນໝື່ນສອງໝື່ນ ໂອ້ ປ້າ ມາພີ້ມາ ຂ້ອຍຊິອຸ້ມ ນັ້ນບໍ່ ຍາກບໍ່? ມັນເຂົ້າກັບໄຂ່ຄືວ່າແຊບແທ້ ກິນຫຼາຍໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊ່ວງນີ້
ກິນໄດ້
ເຂົ້າກັບຫຍັງຄືແຊບ
ລູກເນາະຫຼານເນາະ ໃຫ້ມັນມີແຮງລ້ຽງຕຸກກະລຸຍນີ້ນະ
ມັນສູນເສຍອັນແຄວຊຽມຫຼາຍວະ ໃຫ້ນົມລູກຫຼາຍ ລູກກໍຕື່ນບ່ອຍຮະ ຕື່ນແລ້ວກໍໃຫ້ນົມກິນເລື້ອຍໆລະ.
ເຈົ້າບໍ່ຢາກຫຼັບຢາກນອນບໍ່? ຢາກຫຼັບຢາກນອນໄດ້ບໍ່?
ຢາກຫຼັບຢາກນອນບໍ່? ເບິ່ງວ່າອັນເດີ ຕື່ນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເອີຍ ຕາໂລເວີຍເວີຍຢູ່.
ເຮີ້ຍ ຍິ້ມຫວານເດີ ຍິ້ມຫວານເດີລູກ.
ຮະ?
ໄຂ່ມັນບໍ່ສຸກເພິ່ນວ່າ ພໍດີກິນ
ອ້າວ ແລ້ວນາງວ່າພໍດີກິນ
ໄຂ່ຢາງມະຕູມວະ
ບໍ່ສຸກຊ້ຳຕິ.
ນັ້ນແຫຼະ
ບໍ່ມີນ້ຳຊອດໄດ໋ ບໍ່ຢູ່ປ່າບໍ່ ດຽວນີ້ບໍ່ມີນ້ຳຊອດ.
ນອນຄາດຽວ
ມີແຕ່ນ້ຳປາຍັງຢູ່ ນ້ຳປາເອົາບໍ່?
ເອົາເກືອບໍ່? ຫື?
ຢາກກິນໄຂ່ນຳແມ່ຈ້ອຍຈັກອັນ
ເຮີ້ຍ
ເອົາເກືອໄປ
ຟັງ ຟັງ
ຟັງເອີນາງ
ໃສ ສະບາຍດີກ່ອນ. ໂດຍ ຫາຫຍັງກິນນີ້ ຟັງເອີນາງຊິສອບສວນນີ້ ຫາຫຍັງກິນນີ້?
ກະໂຕເຕະຫຼັງ.
<laughs> ໂອ້ຍ ເຕີຕັ້ງດື້ເນາະ ບໍ່ເບິ່ງເອີນາງຈັບໃຫ້ມາ ມັນສູງໂພດ. ເກືອບໍ່? ມາພີ້ ມາພີ້. ໄອ້ເຕີຄືຂີ້ດື້ແທ້ ໂຕໄປເຮັດຫຍັງ ໄອ້ເຕີຄືຕີ
ອູຈີຊົ່ວຕີ
ຢູ່ຊື່ກະຕີ. ໂອ້ ໄອ້ເຕີນີ້ເນາະ ຢ່າຕີກັນນະ ວ່າແພງກັນນະ ວ່າອ້າຍນ້ອງກັນວ່າ. ເອົ້າ ໄຂ່ ເຊີນປ້າດຸງກິນໄຂ່ນະ ມາເດີ ປ້າດຸງກິນໄຂ່ນຳກັນ.
ເອົາເຂົ້າບ່າຍບໍ່?
ເອົາເຂົ້າໃຫ້ໂລດ.
ເອົາບໍ່ເຈີ?
กินดอกว่าจ้ะ
กับข้าวกับน้ำแล้ววะ
บ่กิน
เมื่อจังเมื่อก็บ่ได้มีหยังกินได้อยู่เฮือนกะ
กินแต่ไข่นั่นแหละ
แล้วสิกินหยังได้ข่อยมาแลงกะหยังบ่ได้พอได้นั่นน่ะ
กินไข่แต่ไอ้เตี้ยก็ยังกินมี
<laughs> ยังว่าสิกินอีกอยู่เด้นี่
แซ่บเนาะ
อืม
แซ่บกินใช่นะ
อื้อ อื้อ
บ่
ระเบิดออก
เบื่อแตกแล้วนี่ บ่ได้ยังเบ่งอยู่เลยนี่
อืม
บ่ละ
อ่านเสียงตั้งโปงแล้ว
ทำโป่งแล้ว
ตำโปงปงปงอ่ะ
ทำแล้ว
ไปฉันเมื่อได้เสียพี่น้องเลยเนาะลงมาอัน
คำ
เอาลูกเอาเต้าก่อนค่ำมืดละ ลาพี่ลาน้องละเด้
บ่พาว่าบ่ฮงกัน
อเนาะ
บ่พาว่าบ่ฮงนี่
เออมื้ออื่นก็เป็นหยัง
อื่นเฮา
มันนี่มันค่ำละ
อื่นก็บ่อื่นใช่นั่นล่ะเนาะ
เนาะเออ อื่นจังงาชุมแช่วไหมเนาะ
เอ้ยจะมาซุ่มแซ่ใหม่เด้อเด้อ
ไปมาเรื่อยบ่ได้หั่นติ
โอ้ยผมมาป้าขึ้นหาวะ
<laughs> พอไผพอมันติ
แม่สิยอมคือกันป้ากะวะ
อืมไปไปเถอะพี่น้องเอ้ยลาแล้วเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ไป้แล้วพี่น้องเอ้ยพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้
เอ ย สบายดีเด้
อ
อถามบ๊ายบายบ๊ายบายตื่นพอดีเลยนี่นะ
สบายดี
หันจะมาหมุนกินจี้ป้านะหันเว้ย เว้ย ว้าย